สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้แหย่แย้หรือต้นไม้เทวบุตรนะคะ ที่ได้เคย เพาะไปแล้วนะคะ นี่ต้นนี้โตแล้วแตก ติดแล้วนะคะ แตกยอดออกมาเริ่มได้กิ่งกระโดงกิ่งเล็กแล้วนะคะเนี่ย ได้หน่อใหม่ยอดใหม่สวยมากเลยนะคะ มาดูกระถางนี่หลายกิ่งนะคะ หลายกิ่งรากแน่นมากเลยนะคะรากฟูแล้วเนี่ย นะคะรากฟูเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกกระถางนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ กระถางนี้ยิ่งยอดใหญ่เลยนะคะเนี่ย แตกหน่อออก กำลังสวย มาดูกระถางเนี้ย กระถางนี้ออกใบเหลืองๆนะคะสงสัยจะโดนปุ๋ยคอกมากเกินไปนะคะ สงสัยแพ้ปุ๋ยคอกนะ ปกติต้นอื่นจะเป็นสีเขียวหมดนะคะ ก็ยังมีเสน่ห์ที่ลายใบอยู่เหมือนเดิมนะคะ มีลายออกมาเป็นจุดๆนะคะ อันนี้ แม่ใหญ่แอ๊กใส่ปุ๋ยคอกมากเกินไปก็เลยเหลือง ต้นอื่นก็เขียวปกติดีนะเนี่ย ออกยอดใหญ่ อันนี้หยิบปุ๋ยคอกใส่น้อยนะ ไม่ต้องเยอะมาก ก็เลยเขียวมาก ดูต้นโน้น ต้นนี้ก็กำลังสวยนะคะ ทุกต้นนะคะ ออกยอด กิ่งกระโดงหมดแล้วนะคะเนี่ย อันนี้อยู่ในนี้ มีสองยอดนะคะ ที่เอามาปักชำด้วยกัน ตัวนี้ยอด ตอนแรกเห็นยอดนี้เนี่ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่นี่ยังเขียวๆอยู่ก็รอดูว่า จะออกยอดใหม่ไหมนะคะ ส่วนต้นนี้ออกยอดไปแล้วต้นนี้ เนี่ยต้นนี้กำลังสวยกับเพื่อน พามาชมต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ เนี่ย ออกยอดต่อออกไปเรื่อยๆ เวลาออกยอดเนี่ยเขาจะแตกออกข้างๆเนี่ย ใบนี้ที่เหลืองๆเนื่องจากว่าโดนแสงแดดมากนะคะ อยู่กลางแสงแดด เนี่ย ต้นนี้สมบูรณ์นะคะเนี่ย แตกหน่อออกเยอะเลยนะคะ 3 หน่อหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กระถางนี้ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะ เนี่ยดูยอดสูงยอดใหญ่มากเลย ดูปลายยอด เนี่ยนะ ปลายยอด ดูลายใบนะคะ ดูลายใบของไม้แหย่แย้นะคะ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของ ไม้แหย่แย้นะคะ สำหรับนัก ที่ชื่นชอบนะผู้ชมที่ชื่นชอบป่าไม้แหย่แย้เนี่ยความมีเสน่ห์นะคะ บางคนก็เชื่อว่า จะให้โชคให้ลาภนะคะ เมตตามหานิยม ไม้เก่าโบราณหายากนะคะ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลที่บ้านนะคะ อันนี้ได้รับ ปุ๋ยหมักจาก เนี่ย เวลามันแก่ล้นกระถางก็จะเอาขึ้นมาวางตรงนี้ ตัวนี้ก็จะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งทำไมถึงเหลืองขนาดนี้ <laughs> เหลืองไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ กลายเนื่องจากว่า เติมปุ๋ยคอกเยอะเกินไปนะคะ ใบก็เลยออกเหลืองๆนะคะ มาจากต้นแม่พันธุ์ต้นเดียวกันนะคะ อันนี้ว่าจะเอาไปลงดินนะคะ เขาออกยอดใหม่งามเลยนะคะ เนี่ย ออกยอดใหม่แล้วทุกต้น สวยเลยนะคะ อันนี้ เวลากินอะไรมันอยู่ใกล้ๆที่นั่งพักนั่งเล่นนะคะ เปลือกถั่วก็มีประโยชน์นะ เป็นปุ๋ยได้ก็เอามาวางใส่เนี่ย <laughs> สงสัยจะแพ้ปุ๋ย เยอะเกินไปนะคะ มาดูอีกต้น ต้นนี้ไม่ค่อยได้ใส่อะไรนะคะ เนี่ย ไม่ค่อยได้ใส่อะไร เป็นดินธรรมดา ก็ออกยอดเหมือนกันนะคะ กอนี้ออกยอดเยอะมากเลย แตกแขนงเนี่ย ยอด ต้นไม้แหย่แย้นะคะ ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ประดับบ้านนะคะ ใบเขาสวยดี โดดเด่นนะคะ แต่เวลาปลูก เอาไว้ในร่มไม่ต้องตากแดดมาก ต้นนี้อยู่ในร่ม เคยอยู่ในร่มก็เอาไว้ในร่มนะคะ แต่ถ้าต้นไหนเคยตากแดดก็จะเอาไว้ตากแดดนะคะ สำหรับท่านที่ชอบสายลุ้นนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ อยู่เนี่ย <laughs> เห็นไหมคะ มีลายให้ดูสิคะลายใบ น่ะ ดูนะคะลายใบนะคะ ลายพวกนี้จะเปลี่ยนไปนะคะ จะเปลี่ยนเป็นระยะระยะไปนะคะ ไม่ค่อยเห็นคงถ้าเวลาผ่านไปแล้วกลับมาดูอีกเนี่ย จะหายไปเลยนะคะ จะเป็นลายจุดแบบใหม่ หลากหลายออกมานะคะ แล้วแต่สายลุ้นนะคะ <laughs> แม่แย่ก็ พูดไม่ได้นะคะ แล้วแต่ตามความเชื่อนะคะ ของใครของเรานะคะ เนี่ยดู ก็ยอมรับว่า เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้จริงๆนะคะ <laughs> ก็เคยมาแล้ว ก็แล้วแต่โชคของใครของเรา ให้ดูลายใบนะคะ ไม่เหมือนกัน ลายออกมา ลายจุดๆนั่นจะเป็นลายสีเขียวจางๆนะคะ พื้นใบก็จะเป็น สีเขียวเข้ม เนี่ย ใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะ ที่นี่ก็เพาะชำไว้ไปเรื่อยๆนะ ไว้แบ่งปันญาติพี่น้องนะคะ ใครขอมาก็ เอาออกแบ่งไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจข้อมูลก็เดี๋ยวทิ้งข้อมูลไว้นะคะ ใต้ล่างนะคะ ตรงข้อความให้นะคะ